สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการใครค้นคน คนค้นใครค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ผู้ที่ยืนอยู่ด้านหลังของดิฉันวันนี้ เขาต้องเสียแขนไปหนึ่งข้างกับดวงตาคู่ที่เขารักค่ะ เพื่ออุดมการณ์ที่จะยืนหยัดอยู่ในสังคม ถึงกายเขาจะพิการแต่ใจเขายังสู้ค่ะ เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณนุ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณนุช่วยเล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า เสียดวงตาดวงนั้นไปได้อย่างไร
คืนนั้นคืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดครับคืนเดือนมืดแล้วเสียง นกกระเหว่าก็ร้อง กับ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 เสียงดังตลอดทั้งคืนเลย
เสียงกุบกับกุบกับนะคะท่านผู้ชม
ครับ เสียงดังตลอดทั้งคืนเลย นะครับแล้วแล้วผมก็ ผมก็ตอนนั้นผมก็ได้ยินเสียงมาจากห้องข้างๆครับ
ห้อง
เสียงห้องห้องข้างเสียงดังซูซาซูซาเป็นเสียงแปลกที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนครับ ผมตกใจมากผมตกใจมากผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเสียงอะไรมันไม่เคยได้ยินอยู่ด้วยกันอยู่ในห้องข้างๆกันมานานมากผมก็เลยตัดสินใจเข้าไปดู ครับพอผมเข้าไปดูเนี่ยเท่านั้นแหละโอ้ยผมมองเข้าไปในรู
มันเป็นโจรใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไม่ มันไม่ใช่โจรครับผมมองกับเขาครับผมมองเข้าไปในรูกุญแจมองเข้าไปเสร็จ ตกใจตกใจเห็นเห็น
ใครคะใคร ใครคะ
มันเป็นยายมันเป็นยายแก่คนนึง
คุณยาย
เป็นยายแก่คนนึงอาบน้ำออกมานอกห้องน้ำสุสาสุสาโอ้โหผมเท่านั้นแหละผมได้ยินผมได้โอ้โหพูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าสุสาสุสาพร้อมกับเสียงน้ำสุสาสุสายายได้ยินยายได้ยินยายหันมามองที่รูกุญแจยายจิ้มปัก ตาบอดเลย
สรุปว่าคุณนุเสียดวงตาข้างขวาไป เพราะดูคุณยายอาบน้ำใช่ไหมคะ
ครับ
คุณนุช่วยเล่าถึงเหตุการณ์ที่นุได้เสียแขนข้างขวาไปให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมคะ
วิเรื่องแขนข้างขวานี่ผมอยากจะเล่ามากแต่มันหล่น
ค่ะเรื่องราวมันเป็นไงคะ
เรื่องแขนข้างขวานี่คราวนี้มันอยู่ในคืนเดือนหงาย แต่ผมไม่
ตอนนี้คืนดันหงาย
ใช่แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันหงายขึ้นหรือเหมือนหงายลงเพราะว่าตอนนั้น
เพราะว่าเสียตาข้างหนึ่งค่ะ
เสียตาไปแล้วใช่ผมเล็งไม่ถูกแล้วมันจะหงาย
อืม
ได้ยินคืนนั้นได้ยินเสียงเป็ดร้องกับกาบกับกาบกับกาบทั้งคืนเป็นเหมือนเป็นลางร้ายเหมือนคืนแรกที่เจอเลย คราวนี้แหละผมเดินกลับบ้านคนเดียวผมเดินเข้าไปในซอยแล้วผมเห็นผมเห็น มันวาบมันลอยวาบอยู่ตรงนั้น
วับวับ
มันวาบวาบอยู่นั้นผมทนไม่ได้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรผิดปกติแล้วผมก็หยิบไม้ขึ้นมาผมหยิบไม้แล้วผมเดินเข้าไป ผมย่างสามขุมเข้าไป
แล้วมันคืออะไรคะวับวาบเนี่ย
คือกางเกงในสีม่วง งง ไม่มีใครเคยเห็นเกงในสีม่วงมาก่อนใครจะมีนี่น้อยมากที่คนจะมีผมทนไม่ได้จริงๆด้วยอุดมการณ์อันแรงกล้าของผมหยิบไม้ขึ้นมาฟาดฟาดไปในกางเกงในปั๊บแล้วกระตุกถอยปั๊บปั๊บปั๊บเคลียร์มาเคลียร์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 
เคลียร์กางเกงใน
เคลียร์เกงในมันจะถึงมือหรือเนี่ยมันจะถึงมืออีกข้างผมอยู่แล้วผมกำลังยื่นมือไปแล้วปั๊บ เจ้าของสวยซะด้วยเดินออกมา
เขาทำไงคะ
ฟันแขนขาดปั๊บ
สรุปว่าคุณนุ เสียดวงตาเพราะดูคุณยายอาบน้ำเสียแขนเพราะไปสอยกางเกงใน คุณนุ้มีอะไรจะฝากแบบแฟนๆรายการไหมคะ
ห้า อุ้ย ขับรถระวังเด็ก หนูยังเล็กอยู่บนฟุตบาท ขอบคุณครับ
บ้านนี้มันจะมีใครพึ่งได้สักคนไหม พี่เนตรพี่เนตรคะพี่เนตรช่วยด้วย
ครับทอง เนอะ ทำไมล็อกประตูบ้านเนี่ยแล้วจะเข้าบ้านกันยังไงล่ะเนี่ย
เซอร์ไพรส์ มีเพลงพิเศษมามอบให้ครับวันนี้แด่คุณผู้หญิงคุณเนตรโดยเฉพาะครับ เอาจัดไป
สองสามสี่ไปไป
ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เอา ไม่ใช่เพลงนี้เอาเอามันเอามันซึ้งๆที่ซ้อมไงซึ้งๆไงเอ้ย
เอามามามา
อะ
ห้าสี่สามบัวลอย
เจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอย
ที่ไหน
พอดีว่าบัวลอยมันซึ้งดี บัวลอยโอ้โหที่ปากบัวบัวลอยไม่เอาเอา ซึ้งที่ท้องไงอะไรเออนี่
อีกทีเดียวนะอีกทีเดียวนะ
พี่แกเอา
โทษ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  อันนี้ซึ้งเลยนะ
เอา
บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
เพื่อพี่น้องกูจะสู้หลังชนฝาเพื่อบ้านเมืองกูจะสู้สุดแรงกล้าเพื่อดวงจันทร์กูจะลงทันแกเอง จะบ้าเหรอ ไอ้นุ๊กตลกใช่ไหมตลกใช่ไหมนี่เอาเวลามาทำอะไรไร้สาระฮะน้องฉันเนี่ยเสียเวลากับแกคนเดียวเลยแกคนเดียวเลยแกคนเดียวเลยเว้ย
บางระจันบางระจันบางระจัน บางระจัน
จันอะไรแล้ว
ไม่รู้แล้วไปแล้ว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการใครค้นคน คนค้นใครปีสามค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกับคนขายลอตเตอรี่ค่ะ ซึ่งเป็นหญิงสาวค่ะ เขาหาเช้ากินค่ำต้องตากแดดตากฝนขายลอตเตอรี่นะคะ แล้วตอนนี้เขามาอยู่กับเราแล้วค่ะ เชิญพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะ
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณเนตร เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ
ทางนี้เลยค่ะ ค่ะ เราอยู่คุณเนตรกันแล้วนะคะเอ่อคุณเนตรช่วยเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเนตรตัดสินใจ ทำให้คุณเนตรตัดสินใจเข้ามาขายลอตเตอรี่หน่อยได้ไหมคะ
คือว่าคือมันขอบคุณสำหรับคำถามแล้วกันนะคะ มันเริ่มต้นจากที่คุณพ่อคุณแม่ของเนตรหย่ากัน แล้วก็
ค่ะ
เนตรต้องลาออกจากที่โรงเรียนมาเพื่อมาช่วยคุณแม่ทำงาน
อืมถึงกับต้องลาออกจากโรงเรียนเลย
แล้วก็ ใช่ แล้วก็มาขายลอตเตอรี่ ซึ่งเอ่อเราลำบาก
อืม
เราลำบากมากจริงๆค่ะ
แล้วทุกวันนี้ค่ะ การเป็นอยู่เนี่ยดีขึ้นไหมคะ
ก็ไม่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าเราต้องอดมื้อกินมื้อนะคะ
ไม่ดีขึ้น อืม
แม่กินคำหนึ่งลูกกินคำน้าสะใภ้กินคำ
ค่ะ
แล้วก็ยามหน้าหมู่บ้านกินอีกคำ
แบ่งยามหน้าหมู่บ้านกิน แบ่งยาม <laughs> ค่ะ ก็เอ่อแล้วรายได้ค่ะ รายได้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับตอนนี้นะคะคือเนตรอยากจะบอกว่าถึงเนตรจะขายลอตเตอรี่แต่เนตรมีความสามารถ เนตรเป็นคนที่มีความสามารถหลายด้านนะคะ อย่างเช่นพูดภาษาอังกฤษเอ่อคิดเลขเร็วมารยาทงามพูดจาเพราะใครที่สนใจก็อยากจะให้ติดต่อมานะคะ ที่สำคัญเนตรสวย โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ รอคุณอยู่นะคะ Hi, I'm Nate. I'm from Thailand, and you can call me to enjoy my job. And you can call me to oh two four one one four seven oh one. I'm waiting for you. I'm free for job now. Um, thank you. Thank you. Hi, I'm I'm Thailand. Yes. I'm, oh God. No.
KuRakChakSork ของเธอ